เดี๋ยวมีกิจกรรมมาเล่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปนะครับ กัดครับ กัดครับ อือหือ เยอะ กระสง ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอพริล April's hunt นะครับ วันนี้ก็ออกมาหยกปลาช่อนนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวัน ก็พักรักษาดวงตาด้วยนะครับ ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าอะไรมันเข้าไปติดอยู่ในตาดำนะครับ ไปหาหมอเคลียร์มาแล้วนะครับก็ ก็ยัง ไม่หายดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็เลย มีเวลาว่างก็ออกมา หยกปลาช่อนกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ หมายคลองริมถนนนะครับ ตรงนี้ยังไม่เคยมาหยกปลาเลยก็เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับ สภาพใหม่นะครับก็เป็นคลอง ริมทางนะครับ ก็มี ไม่ไม่เยอะนะครับมีอยู่นิดเดียว เดี๋ยวลองไล่ๆไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นลูกปลาหมอกับปลากระดีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมมาเล่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปนะครับ คันวันนี้มาคันอ่อนนะครับคันเก่าแล้วก็เหยื่อเป็นลูกปลาหมอนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับผม ก็เข้ามาข้างในนะครับผม กัดครับ โอ้โห อดแดกแล้วไหม อดแดกครับ <laughs> รถมา โอ้ตัวใหญ่ด้วย ครับเมื่อกี้เขาอดนะครับไซส์สวยด้วย ไอเราก็ระแวงนะครับรถมันมาพอดี ก็เลยไม่ได้วัดแรงมากครับกลัวปลามันลอยไปข้างหลังนะครับ ปลาก็หล่นตรงริมตลิ่งแล้วก็ไหลลงน้ำไปเลยนะครับ ก็ คัน ลืมไปว่าเอาคันอ่อนมาครับต้องสับแรงๆหน่อย พลาดนะครับเอาใหม่เอาใหม่ ครับตอนนี้ก็อยู่ข้างในคลองคอกวัวนะครับ ก็จะมาลุ้นกันต่อ ครับอันนี้ก็เป็นเหยื่อปลากระดีนะครับ เสียกำลังใจไปเยอะนะครับ พลาดตัวแรกไป ครับก็มาหาที่ร่มๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันร้อนจัดนะครับตอนนี้ เฮ้ยลำบากนะครับช่วงนี้ หาตัวยากเลยครับ กัดครับ อือหือ เยอะ กระสง โอ้ เดี๋ยวเอาเบ็ดก่อนครับ อือหือ วัดเบาก็ ไม่ค่อยอยู่วัดแรงก็ลอยครับ ส่งตัวนี้เดียวนะครับ ยังดีครับ นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับมาเล่นเกมนะครับ โดยการทายความยาวนะครับ นี่เดี๋ยวลองไปวัดดูครับ ครับจะถ่ายเป็นเซนติเมตรนะครับ ให้ ท่านเดากันเข้ามานะครับ ว่าตัวนี้ กี่เซนนะครับ ครับก็ วัดความยาวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา คลิปเนี้ยที่ผมถ่ายไว้เนี่ยผมถ่ายเฉลยไว้แล้วนะครับ ไม่มีการปรับแต่งภายหลังนะครับ ก็ถ่ายกันเข้ามานะครับว่าปลากระสงตัวเมื่อกี้ความยาวกี่เซนนะครับ ก็ ไม่มีกิ๊กไม่มี จุดห้าจุดสามจุดสี่ จุดห้าจุดหกอะไรไม่มีนะครับ มันเป๊ะๆเลยนะครับอ่าใบให้นะครับ ก็ ความยาวอยู่ระหว่าง ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้านะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเซน และ ไม่เกิน สามสิบหกเซนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ท่านที่ทายถูกคนแรกนะครับก็ ผมจะมีชุดตะเบ็ดให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีของแถมให้นิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมทายกันเข้ามานะครับ ครับก็นะ ก็เอาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ จะลุยต่อไม่ค่อยไหวนะครับ ก็พยายามจะหาปลาตัวที่สองที่สามนะครับ มันก็ไม่กัดเลยนะครับ ก็เลยเอาตัวเล็กนะครับเอามาเล่นเกมกันนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งคำตอบนะครับ ไม่มีการแก้ไขคอมเมนต์นะครับ ไม่มีเศษนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับผม ครับก็เดี๋ยวจะประกาศผลคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไม่แน่ว่าวันไหน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นวัน พุธหรือพฤหัสนะครับ ไม่ก็อังคารเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีปลามาให้ดูกันนะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีงานเยอะด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม